ชื่อไอซ์ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ฟันแทรกซ้อนค่ะอืมเวลาเคี้ยวข้าวเคี้ยวมันทิ่มกระพุ้งแก้มค่ะเลยเจ็บก็เลยตัดสินใจมา ดูรีวิวมาค่ะ เลื่อนเจอใน Facebook ก็เลยลองทักเข้ามาแชทเข้ามาคุยกับทางพี่เขาดูค่ะ คุณหมอน่ารักมากบริการดี พี่ๆพนักงานก็น่ารักเหมือนกัน ตอนแรกเลยนะ กลัว <laughs> แต่พอคุยกับคุณหมอคุณหมอก็อธิบายดีให้คำปรึกษาดีก็เลยชิลมากคุณหมอน่ารัก จัดฟันที่นี่มาปีหนึ่งแล้วค่ะ ค่อนข้างพอใจมาก <laughs> เริ่มเข้าทีละนิดทีละนิดค่ะ ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะจัดฟันหาคลินิกดีๆ สะอาด คุณหมอใจดี บริการดี พี่ๆพนักงานน่ารัก ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ปังมากค่ะ <laughs>